สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ Sa Payakorn หรือสาไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวงรายเดือน ของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมนะคะ จะมาดูกันว่าชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ อย่างงมงายนะ สำหรับท่านใดที่รู้ลัคนาเกิดหรือเวลาตกฟากนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ดูทั้งสองอย่างเทียบกันได้นะคะ ระหว่างลัคนากับราศีนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลย ขออนุญาต สับให้แล้วก็จะหยิบให้แทนชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็จะเจาะลึกให้ในเรื่องของ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ สิบใบ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ ใบที่สองได้ไพ่ King Knight of Wands นะคะ ใบที่สาม แปดดาบ แปดดาบ อยู่ตรงไหน อ่ะ ตรงนี้นะคะ ใบที่สี่ค่ะ ได้ไพ่ The World ค่ะ ใบที่ห้า Justice ใบที่หก แปดไม้เท้าค่ะ แปดดาบ แปดไม้เท้า ใบที่เจ็ด Magician ค่ะ ใบที่แปด เอ่อ ห้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่า ขออนุญาตสับ อ่า ขออนุญาตเลื่อน เห็นไหมคะ โอเค จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่าไพ่ ขออนุญาต เลื่อนกล้องนิดหนึ่ง โอเค จะเห็นได้ว่าไพ่ที่เราได้นะคะ ไพ่ใหญ่อิทธิพลจะเยอะกว่าไพ่ใหญ่จะมีไพ่ The World The World ขึ้นมาตรงตำแหน่งนี้นะคะไพ่ The World ไพ่ Justice นะคะ แล้วก็ ไพ่ The Magician นะคะจะเห็นได้ว่า The World นะคะเป็นไพ่ที่มีความสำเร็จนะคะความสำเร็จ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น มันมันไปได้ดีไปได้สวยใครที่จะทำงานอะไร โดยเฉพาะงานออนไลน์นะ มาดูไพ่ใบแรกกันเลยได้ไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย แสดงว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ชาวราศีธนูเนี่ย จะอยู่ในห้วงของอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองค่อนข้างจะเยอะเหมือนเก็บตัวบางคนอาจจะเก็บตัว คุ้นคิดนะคะ อยู่ในโหมด ของตัวเองนะอยู่ในมุมของตัวเองนะค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงาน คุณเหมือนกับว่าคุณกำลัง เหมือนเริ่มงานใหม่หรือว่าสิ่ง งานมันไปได้มันเพิ่งเริ่มไปได้สวยไปได้ดีแต่มีบางอย่างที่ มันทำให้คุณเหมือน เจอทาง มันเหมือนมืดแปดด้านอะ เหมือนคุณ คิดอะไรอยู่แต่เหมือนคิดไม่ตกคิดไม่ออก ไม่รู้จะทำอย่างไรบางคนอาจจะคิดเยอะคิดมากในเรื่องของการงานบางคนอาจจะอยาก บางคนอาจจะมีความคิดมีความฝันอยากไปทำงาน ต่างถิ่นต่างแดน นะคะ หรืออยากไปทำงานต่างต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่างานที่คุณมีอยู่นะคะ ได้ไพ่หก หก หกไม้เท้า โอ้ขออภัยแปดไม้เท้าเป็นไพ่ของการขยับขยายงานที่คุณทำอยู่มันสามารถที่จะขยับขยายต่อยอด อ่าต่อไปอีกได้นะคะทำต่อเนื่องได้นะคะ เป็นเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการงานการงานก้าวหน้าดีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุณมีอะไรคุณมีปัญหาอะไร ความยุติธรรมจะมาหาคุณไม่ว่าคุณจะขึ้นโรงขึ้นศาลหรืออะไรคุณจะได้รับความยุติธรรมยุติธรรมนั้นนะคะแต่ให้คุณระวังนะคะในเรื่องของบางสิ่งบางอย่าง เราอย่าคาดหวัง ว่า บางคนบอกว่าขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นขอให้ อย่างนู้นอย่างนี้นะคะบางคนชอบในเรื่องของปาฏิหาริย์ว่าเออเราน่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ แต่บางสิ่งบางอย่างเขาบอกว่าคุณอย่า อ่าอย่าหวังในเรื่องของปาฏิหาริย์มากเกินไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันขึ้นอยู่กับ สองมือ กับการกระทำของคุณนะคะ ทุกสิ่งอย่างมัน สามารถเกิดขึ้นได้ เขาบอกโชคชะตาบางครั้งก็ เล่นตลกกับคนเราได้นะคะ แต่ว่าขอให้คุณน่ะ ขอให้คุณน่ะ ตั้งใจมุ่งมั่นและตั้งใจทำนะคะ แล้วก็มีการเรียนรู้ในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของงานเนาะ คุณเหมือนว่า คุณถ้ามองดูไพ่ขึ้นมาน่ะ มันเหมือนว่างานคุณเยอะงานคุณ มาก งานเหมือนงานยุ่งตลอดเลยนะคะ เหมือนงานยุ่งเหมือนแบบ เรียงลำดับความสำคัญของงานไม่ได้ งานเยอะไม่พอค่าใช้จ่ายเยอะอีก เงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวานะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยท้อเบื่อ เบื่อในเรื่องของการงาน งานอาจจะเยอะเยอะจริงนะคะ แต่ถ้าคุณสู้นะคะ คุณสู้และคุณเรียนรู้ที่จะทำอ่ะ คุณจะพบกับความสำเร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจาะลึกในเรื่องของการงานให้ดีกว่า นะคะ เดี๋ยวจะสลับ ในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้ ในเรื่องของการงาน สามใบค่ะ ในเรื่องของงานชาวราศีธนูนะ การงานของคุณบางทีคุณรู้สึกเหนื่อยเห็นไหมคะไพ่การงานของคุณนะคุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกท้อ คุณรู้สึกแบบ เศร้าเหมือนอารมณ์ไม่ค่อยโอเค เหมือนอารมณ์อยู่แบบ เอ่อ ไม่ค่อยโอเค อยู่ในภาวะซึมซึมเศร้าไหม <laughs> อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่อารมณ์รู้สึกว่าในเรื่องของการงานคุณเหมือนรู้สึกแบบ เหนื่อยท้อเบื่อหน่าย แต่เขาบอกว่าเวลามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ชอบไพ่หกดาบตรงเนี้ย เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น ฉะนั้นบางทีบางอย่างเราต้องปล่อยให้เวลาเป็นตัวขับเคลื่อนไปนะคะ แล้วก็ต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเห็นไหมคะ เพจถือ อ่า เพจออฟวานนะคะ ก็คือเวลา เวลาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียน ดีขึ้น แล้วเราก็ต้องรู้จักเรียนรู้ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา บางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของการงานเนาะ เราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ อยากเรียนรู้ อยากเริ่มต้น อยากทำประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการงาน ถึงจะสำเร็จและต้องถึงจะ เป็นไปด้วยดีนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การงานนะ คุณอาจจะเบื่องานท้องานท้อกับงานหน่อยช่วงนี้เนาะ เพราะงานมันเยอะ อาจจะเป็นช่วงปลายปีด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ สามใบนะคะ การเงินของคุณนะคะ อืมไพ่ใบเดิม มองเลยอ่ะการเงินของคุณนะ การเงินของคุณนะคะ ขอให้คุณสู้นะ ขอให้คุณอย่าท้อนะ คุณสู้คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเงินมาจากไหน มาจากงานออนไลน์นะ ถ้าใครทำงานออนไลน์นะคะ เงินมันจะมาจากการออนไลน์ แต่ให้ระวังนะคะ คนที่ทำงานออนไลน์ หรือว่าเงินมาจากการออนไลน์ให้ระวังแบบโดนข้างหลังโดนหาบางคนขายของออนไลน์อะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบ ส่งของไปก่อนเก็บเงินปลายทางสุดท้ายเขาไม่จ่ายนะคะ อาจจะมีระวังคน หักหลังแทงข้างหลังชักดาบอะไรเงี้ย คือการทำงานทุกอย่างหรือว่าในเรื่องเงินเหมือนกัน มันมีความเสี่ยงนะคะ แต่เสี่ยงเสี่ยงแล้ว ถ้าเราท้อ มันก็ไม่ได้ เราก็ต้องสู้นะคะ เราก็ต้องสู้ต่อนะคะ ปัญหามันมีปัญหามีอุปสรรคทั้งนั้นแหละนะคะ ในเรื่องของการเงินเหมือนกัน เงินที่จะได้นะ เงินอาจจะได้จากทางไกลจากออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ก็ระวังนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าให้ใครหยิบยืมนะ <laughs> เดี๋ยวเขาไม่จ่าย อ้าว มาดูในเรื่องของ โชคลาภ สามใบค่ะ โชคลาภชาวราศีธนู โชคลาภชาวราศีธนูอ้าวได้ไพ่ใบเดิมอ้าวโชคลาภชาวราศีธนูน่ะ ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ไม่ค่อยมีโชคลาภเลยอะนะคะ โชคลาภไม่เด่นนะเขาบอกว่าถ้าคุณมีเงินอะกอดเงินไว้แน่นๆดีกว่านะคะ สามมองอย่างนี้นะ ว่าถ้ามีเงินให้กอดเงินไว้แน่นๆดีกว่านะคะ เพราะว่า โชคลาภมันมาจากสองมือของคุณอะเป็นสองมือที่คุณสู้เองนะทำเองมันไม่ได้แบบอะไรมาโดยง่ายหรือว่าทำ แบบชิลๆสบายๆแล้วจะได้นะคะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมาจากตัวคุณทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าแบบอยากเสี่ยงจริงๆไหวอยากเสี่ยงนะ เด่นนะคือศูนย์นะ เลขที่เด่นคือเลขศูนย์นะ ใครอยากเสี่ยงลองดูนะคะ แต่ก็ไม่แนะนำหรอก มาดูเรื่องสุขภาพกันหน่อย สุขภาพชาวราศีธนู เรื่องสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะ นะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจะทำให้มันเหนื่อยมันยากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สุขภาพคุณแบบไม่ค่อยดีนะช่วงนี้นะคะ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยเนาะ บางทีอาจจะเจ็บป่วย เจ็บป่วยบางทีจากอุบัติเหตุเป็นได้ หรือว่าเจ็บป่วยจากสุขภาพของคุณที่ อ่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะ ช่วงนี้เนาะ สุขภาพของคุณนะคะ ให้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เนาะ ราศีธนู มาดูในส่วนของ ความรักดีกว่า ความรักชาวราศีธนูนะคะ มาดูซิความรักเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคนโสดก่อนเนาะ คนโสดชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเลยค่ะ คนโสด คนโสดไพ่ใบเดิมออกมาอีกแล้ว คนโสดชาวราศีธนู คนโสดชาวราศีธนูเป็นยังไงดูสิ คนโสดมันเหมือนกับว่า เออช่วงนี้คุณมุ่งมั่นในการทำงาน อยากสร้างเนื้อสร้างตัวอยากมีความมั่นคงนะคะ ไพ่ขึ้นมาสามใบเนี่ย ในคนโสดนะ คุณอยากมีการสร้างเนื้อสร้างตัวอยากมีความมั่นคงนะคะ ถามว่าคุณยังอยากมีคู่ไหม ก็คงอยากมีแหละนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ดีกว่า คนโสดนะ สามใบค่ะ ราศีธนู คนโสดก็บอกว่ามีคนเข้ามาอยู่ แต่เข้ามาแบบเพื่อนมาคอยช่วยเหลือมาคอยดูแลประมาณนี้มันทำให้รู้สึกว่า แฮปปี้มีความสุขเฉยๆเนาะแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าอ่าอะไรอาจจะมีความเป็นเพื่อนมากกว่า เน้นไปที่ความเป็นเพื่อนนะ ดูแลคอยช่วยเหลือคอย support กันอ่ะโอเคก็คุณก็ต้องดูแลกันต่อไปแหละว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค อันนี้คือในส่วนของคนโสดเนาะมาดูนะคะ ความรักของคนที่มีมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดีกว่า ว่ามันเป็นอย่างไร คนที่มีคนคุยชาวราศีธนูนะ ว้าวสามดาบขึ้นมาก่อนเลยหนึ่งเหรียญอ้าวคนที่มีคนคุยนะ จริงๆ คนที่มีคนคุยถ้าให้มองไพ่สามดาบขึ้นมาเนี่ย คุณรู้สึกว่าเหนื่อยใจทุกข์ใจนะ ในเรื่องของคนคุยเนาะบางทีอาจจะเป็นเรื่องของตัวเราก็ได้ที่แบบว่า เน้นหนักไปที่เรื่องการหาเงิน อยากหาเงิน อยากมีเงิน อยากทำอะไรแล้วมันได้เงินมากกว่าที่จะแบบคุยในเรื่องของการมีชีวิตคู่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ดีกว่าเนาะสำหรับคนที่มีคนคุยนะ <laughs> อาจจะเป็น <laughs> แต่เขาก็คอยช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงินนะ ถ้าพูดถึงไม่คุณก็เขาแหละ คนใดคนหนึ่งนี่แหละ อ่ะ มาดู มันจะเป็นอย่างไร มันเหมือนการจีบกันเนาะ โอเค อ่ะ นะคะ ในคนที่มีคนคุยนะ คุณเหมือนว่าคุณกำลังจีบกันอยู่แหละ แต่ว่าเขาก็บอกว่าบางทีบางอย่างขอให้คุณคิดบวกเนาะ ชีวิตมันจะเป็นไปยังไง ความรักจะดำเนินยังไง ก็ขอให้คุณคิดไปในแง่บวก คิดไปในทางที่บวกนะคะ แล้วคุณก็จะพบกับ ความรักใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่มันความรู้สึกใหม่ๆ ที่มันขึ้นมานะคะ บางทีไม่ต้องไปคิดเรื่องว่าทุกข์ใจเสียใจ หรือว่าเศร้าใจอะไรก็ช่างมันทำให้ รู้สึกว่าเออเหมือนคนเราจีบกันอะเนาะ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากขนาดนั้น บางคนไปคาดหวังเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรที่เขาคอยช่วยเหลือ support อะไรเงี้ยนะคะ เราไปคาดหวังมากเกินไปบางทีมันไม่ได้ดั่งใจหวังนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูคนที่มีคู่ดีกว่า คนที่มีคู่ชาวราศีธนูนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คนมีคู่แล้วเป็นอย่างไร คนที่มีคู่ชาวราศีธนู ว้าว คนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะคะ คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ มีอำนาจ มีบารมี มีความสุขแฮปปี้หลั่นล้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวนะคะ แล้วก็คุณ มีความมุ่งมั่นและตั้งใจและพร้อมที่จะเรียนรู้และก้าวต่อไปนะคะ กับชีวิตคู่ของคุณเนาะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่อยากบอกว่าอะไรบ้าง คนที่มีคู่อาจจะมีกลุ่มเพื่อนเข้ามา คุณเป็นคู่กันอยู่แล้วแหละนะคะ บางทีบางอย่างก็ให้เวลามันเป็นตัวขับเคลื่อนและเคลียร์พลังงานดีๆบางคนเนาะ บางคนบางคนก็ เหมือน เหมือนบางทีอยู่ด้วยกันมากเกินไป ก็ไปพบปะเพื่อนฝูงบ้างนะคะ พลังงานอะไรที่มันอยู่ในตัวแล้วมันทำให้เวลาหันหน้าเข้าหากันแล้วมัน มันเหมือนจะทะเลาะกันอะ เนาะ พยายามปลดปล่อยพลังงานที่มัน ไม่ดีพวกนี้ออกไปเคลียร์พลังงานที่แย่ๆออกไปนะคะ รับแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆเข้ามาในตัวเองเข้ามาในครอบครัวนะคะ อ่ามาดูซิ สุดท้ายมาดูในเรื่องของ ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไร ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีธนูบ้าง อ่าในเดือนนี้จะใช้สำรับไพ่แค่สองสำรับนะคะ ดูซิไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรขอสองใบนะคะ ว้าวเด็ดอ่ะ เข้าใจละ ไพ่บอกว่าได้ไพ่ใบเดิมอ้อเจ็ดไม้เท้าอ่ะไพ่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะบางสิ่งบางอย่างสิ่งไหนที่มันควรจบ ก็ควรจะจบนะคะ อย่าอย่ามาทำให้มันยืดเยื้อนะคะ จบเพราะอะไรจบเพื่อเริ่มใหม่นะคะไพ่เดย์เป็นไพ่ที่เตือนได้ดีมากนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันควรจะจบบางคนเนาะยืดเยื้อในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความคิดเอ่ยอะไรเอ่ยสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเราแย่ จบนะคะ มันเป็นจุดสิ้นสุดไพ่เดนคือจุดสิ้นสุด จบแล้วเพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วเราจะก้าวไปได้สวยก้าวไปได้ข้างหน้าแบบ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในเรื่องของการงานเห็นไหมคะ ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งเข้ามางานเข้ามางานเล็กงานน้อยเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้อง อ่าท้อนะคะ ไม่ต้องท้อไม่ต้องกังวลว่าสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับความคิดของเรา นะคะ บางคนบางคนคิดเยอะคิดมากท้อเหนื่อยก็บอกว่าไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก เคลียร์พลังงานไม่ดีออกไป รับแต่พลังงานดีๆ สิ่งใหม่ ๆ เข้ามานะคะ แล้วคุณจะมีพลังในการฮึดสู้ พอสู้เสร็จทุกสิ่งอย่างมันจะดีขึ้น มันจะออกดอกออกผลแล้วก็เห็นผลตามมาอย่างชัดเจนนะคะ อันนี้คือไพ่อยากบอกอยากเตือนชาวราศีธนูนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูจงโชคดีและก็มีความสุข ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ